นี้พบกับวิชาศึกษาและพลศึกษานะครับผมกับชั้นป.3 นั่นเองนะครับผมจากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านกันนะครับมาครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนกันนะครับ ว่าโรงเรียนเนี้ยมีเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับก็นักเรียนก็เคยเห็นกันแล้วเราไปดูนะหากันนะครับไปกันเลย
เรียนกันเลยนะครับใน ข้อที่2นะครับหัวข้อที่2ในเรื่องของความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับในหัวข้อที่1นะครับก็คือความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในบ้านนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับภายในโรงเรียนเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับที่เราพบบ่อยเลยนะ อุบัติเหตุนะครับ ที่ เกิดขึ้นบ่อยนะครับภายในโรงเรียนเนี่ย เมื่อเราเนี่ยอยู่ในโรงเรียนนะครับเราก็ ต้องทำกิจกรรมต่างๆนะครับมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับทำกิจกรรมในเรื่องของการเรียนนะครับหรือกิจกรรมยามว่างช่วงพักเที่ยงเนี่ยเด็กๆเนี่ยมักจะชอบนะครับไปเล่นกีฬานะครับหรือไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเนี่ยกับเพื่อนๆนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยก็อาจทำให้เกิดในเรื่องของอุบัติเหตุได้นะครับภายในโรงเรียนนั่นเองนะครับอุบัติเหตุนะครับ ในโรงเรียนเนี่ยที่พบบ่อยๆเลย อย่างเช่น วิ่งชนกันนะครับเห็นเป็นประจำนะครับเด็กๆเนี่ยชอบ วิ่งชนกันนะครับแล้วก็มาหาคุณครูนะครับว่าวิ่งชนกันนะครับหัวล้างข้างแตกนะครับหรือหกล้มนั่นเองนะครับหรือ ตกต้นไม้นะครับเด็กๆเนี่ยชอบไปปีนนะครับที่สูงนะครับหรือเล่นการจนพลัดตกจากบันไดนะครับหรือตกจากเครื่องเล่นนะครับหรือ ที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือเด็กผู้ชายนะครับชอบชกต่อยกันนะครับเพราะทำไมเราชอบเล่นกันรุนแรงนั่นเองนะครับก็เลย ชกต่อยกันนะ ทีนี้ 2.2 นะครับ 2.1 เป็นอุบัติเหตุในโรงเรียนที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ 2.2 นะครับเรามาดูพฤติกรรมนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนกัน อย่างเช่นนะครับ1เลยนะครับก็คือ การวิ่งขึ้นลงบันไดนะครับปีนป่ายบนที่สูงนะครับหรือปีนต้นไม้นั่นเองเด็กๆเนี่ยชอบเหลือเกินนะครับไปปีนป่ายนะครับหรือไปเล่นตาม ราวบันไดนะครับ จากภาพเนี่ยอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับคุณครูเบอร์หน้าไว้นะครับ ชอบเล่นในลักษณะนี้นะครับเมื่อเราไม่ระมัดระวังเนี่ยเราก็จะ พลัดตกนะครับบันไดนั่นเองนะ2นะครับ การวิ่งเล่นในห้องเรียนนะครับหรือบนอาคารเรียนนั่นเอง นี่ก็คือเป็นพฤติกรรมนะครับของเรานะครับที่ ชอบ นะครับวิ่งเล่น ในห้องเรียนนะครับหรือบนอาคารนั่นเอง นะก็จะทำให้เรานั้นเนี่ย เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะ ต่อไป3นะครับเล่นเครื่องเล่น ด้วยความคะนึกคะนองนะครับประมาทนั่นเองนะเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่รู้หรอก เราก็เน้นในเรื่องของความสนุกนะครับเข้าไว้นั่นเองนะ ซึ่งเราไม่ได้ดูนะครับในเรื่องของความระมัดระวังนะว่า เครื่องเล่นนั้นนะครับมีความชำรุดหรือไม่นะครับเกิดเราไปเล่นเนี่ยด้วยความคะนึกคะนองเนี่ย เราไปจังหวะพอดีนะครับเครื่องเล่นมันชำรุดเนี่ยก็อาจจะได้รับอันตรายได้นั่นเอง ต่อไป4นะครับวิ่งเล่นในบริเวณที่รกร้างนะครับโดยไม่สวมรองเท้านั่นเอง ในการที่เราเนี่ย พฤติกรรมของเรานะครับ เวลา เดินออกมานะครับนอกอาคารเรียนเนี่ยเราไม่ค่อยใส่รองเท้ากันนะครับหรือเวลาไปวิ่งเล่นนะครับบน สนามหญ้านะครับที่มันหญ้าสูงนะครับเพราะในโรงเรียนเนี่ย มันจะมีเศษกิ่งไม้นะครับหรือเศษ พวกไม้แหลมนั่นเองนะครับทิ้งเกลื่อนกลาดเต็มโรงเรียนไปหมดเลยนะครับเมื่อเราเนี่ย ไม่ระมัดระวังมันเนี่ย เราก็อาจจะโดนทิ่มได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องควรสวมรองเท้านะครับ5เลยนะครับอันนี้สิ่งสำคัญเลยนะ เด็กๆเนี่ยชอบ เล่นกับเพื่อนนะครับรุนแรงนะทำให้ทะเลาะกันนั่นเองอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมหลักของเรานะครับ ชอบเล่นกันรุนแรงเนี่ย ต่อไป6นะครับใช้อุปกรณ์การเรียนนะครับหรือของมีคมนะครับโดยไม่ระมัดระวังหรือนำมาหลอกล้อเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะ เห็นหลายๆคนนะครับชอบนะครับชอบเล่นนะ ชอบเอาพวก ของมีคมนะครับหรือของแหลมเนี่ยมาแหย่เพื่อนนะครับแล้วถ้าเกิด เราไม่ระมัดระวังนะครับ ก็อาจจะไปโดนเพื่อนนะครับเกิดการบาดเจ็บได้นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในเรื่องของวิธีการปฏิบัตินะครับเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนกันนะ ว่าเราควรมีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนั่นเอง 2.3 นะครับวิธีปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยนะครับจากอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยนะที่เราเนี่ย พบเจอกันบ่อยๆเลยนะครับเด็กๆเนี่ยชอบ พลัดตกนะครับจากบันไดนั่นเองนะหรือตกจากที่สูงนะครับ วิธีปฏิบัติเนี่ยก็คือเดินขึ้นลงบันไดนะครับอย่าง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่วิ่งแข่งกันนะครับหรือไม่ปีนป่ายที่สูง อย่างเช่นนะครับพวกขอบหน้าต่างเนี่ยสำคัญเลยนะครับหรือ บนต้นไม้นะครับราวบันได รั้วกั้นนะครับระเบียงอาคารต่างๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็อย่าไปทำ สิ่งเหล่านี้นะครับที่คุณครูยกตัวอย่างมานั่นเองนะก็ควรที่จะขึ้นลงนะครับให้มันเป็นระเบียบให้มันเรียบร้อยแล้วก็อย่าไปปีนป่าย มันนะครับ มาดูข้อที่2นะครับ วิธีปฏิบัตินะครับเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนนะที่2นี้ก็ไม่วิ่งเล่นกันบนอาคารเรียนหรือในห้องเรียน แล้วก็ควรเล่นนะครับในสถานที่ที่โรงเรียนจัดให้นะครับอย่างเช่น สนามเด็กเล่นนะครับหรือโรงยิมนะครับหรือสนาม ที่โรงเรียนเขาจัดให้นะครับที่เป็นลานกว้างๆนั่นเองนะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ จากอุบัติเหตุในโรงเรียนนั่นเอง ต่อไป3นะครับ วิธีปฏิบัตินะครับก็คือเล่นเครื่องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ไปเล่นโลดโผนนะครับอย่างเช่นไปปีนป่ายนะครับไปกระโดดนั่นเองนะครับเราก็ควร เล่นเครื่องเล่นนะครับอย่างมีระเบียบวินัยนะ อย่างเช่นชิงช้าอย่างเนี้ยเวลาเรา จะเล่นอย่างเงี้ยนะครับเราก็ควรที่จะนั่งนะครับเพราะชิงช้าเนี่ยเอาไว้นั่งนะครับเราไม่ควรไปยืนนะครับบนชิงช้านะครับถ้าพลัดตกลงมานะครับก็อาจจะ ได้รับบาดเจ็บนะครับหรืออาจจะแขนหักได้เลยนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับต่อไป4นะครับ ใช้อุปกรณ์นะครับการเรียนหรือของมีคมนะครับด้วยความระมัดระวัง ไม่นำมาหลอกล้อเล่นกันนั่นเอง อันนี้นะครับอย่างเช่น โรงเรียนนะครับเขาให้เราประดิษฐ์ สิ่งของนะอะไรบางอย่างนะครับ เวลาเราจะใช้กรรไกรหรือพวกมีดคัตเตอร์นะครับเราก็ควรที่จะใช้ให้มันอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าไปหยอกล้อนะครับกับเพื่อน นั่นเองนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับวิธีการปฏิบัติตนนะเพื่อความปลอดภัยนะครับในการ ใช้เกี่ยวกับของมีคมนั่นเอง ต่อไปนะครับ5นะครับ อันนี้ เห็นกันได้บ่อยๆเลยนะเวลาเนี่ยเพื่อนเนี่ยชอบแกล้งใช่ไหมครับ ชอบไปแกล้งเพื่อนชอบไปเล่นรุนแรงกับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรไปเล่นรุนแรงกับเพื่อนนะครับหรือไปแกล้งเพื่อน ให้เพื่อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะ เล่นเกมหรือกีฬาเนี่ยเราก็ควร เล่นตามกฎกติกานะครับ ต่อไป6เวลาจะ ไปเรียนวิชาพละหรือจะไปออกกำลังกายหรือจะทำกิจกรรมยามว่างนะครับ เวลาเด็กๆเนี่ยจะลงไปที่สนามเนี่ยก็ ให้เด็กๆเนี่ยสวมรองเท้านะครับเดินนะครับในสนามนะ แล้วก็ไม่ไปเล่นในสถานที่ที่มันรกร้างหรือใกล้สระน้ำหรือใกล้สิ่งก่อสร้างนะครับเพราะอาจจะทำให้เราเนี่ย ได้รับบาดเจ็บ ก็เป็นได้นะครับถ้าเห็นตรงนี้นะครับกำลังมีก่อสร้างอยู่นะครับเราก็ควรอย่าไปเล่นใกล้ๆบริเวณนั้นเลยนะเพราะในบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะมีพวกตะปูนะครับหรือ ของแหลมนะครับหรือพวกไม้ ที่มันหัก ก็เป็นได้นะเราอาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับหรือไปเล่นใกล้สระน้ำเนี่ย เราก็อาจจะพลัดตกนะครับพลัดตก ตกน้ำได้นั่นเองนะครับหรือไปเล่น ในที่ที่ มันรกร้างนะครับ รกร้างถ้าเราไปเล่นในที่รกร้างอย่างเช่นไปเล่นในที่หญ้าสูงๆนะครับ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าในที่ในหญ้าที่มันสูงๆเนี่ยมันมีสัตว์อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นพวกงูนะครับพวกตะขาบพวกสัตว์มีพิษทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปเล่นนะครับก็ควรไปเล่นในสถานที่ที่มันกว้างๆโล่งๆนะคุณครูก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องความปลอดภัยนะครับพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ การช่วยกันนะ เก็บขยะเนี่ยเศษไม้แหลมนะครับใน ที่สนามโรงเรียนนะครับหรือ นอกจาก จะทำให้โรงเรียนเนี่ยสะอาดแล้วนะครับก็ยังช่วยให้เกิดในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ จากการถูกเศษกิ่งไม้นะครับหรือของแหลมคมเนี่ย ที่ทิ่มตำนะครับ ขณะเล่นในสนามได้อีกด้วยนั่นเองนะคุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะครับเวลาเราเจอ พวกไม้แหลมหรือเศษกิ่งไม้นะครับที่มันแหลมๆเนี่ยหรือพวกเศษแก้วเศษตะปูเนี่ยเราเห็นก็ ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันนำไปทิ้งนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับเพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูก็ มีความรู้นะครับมาให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของ อุบัติเหตุนะครับในโรงเรียนที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ แล้วก็พฤติกรรมนะครับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนะครับว่า เราเนี่ยมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างแล้วก็ 2.3 นะครับก็คืออันนี้นะครับเรามีวิธีปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุบัติเหตุในโรงเรียนอย่างไรนะครับเราก็สามารถนะครับนำมาปฏิบัติได้นะครับในชีวิตประจำวันนะครับเมื่อเรานั้นมาโรงเรียนนั่นเองนะ
เมื่อเรียนได้ดูเนื้อหาเกี่ยวกับความปลอดภัยจากอุบัติเหตุนะครับในโรงเรียนกันนะครับ ว่าเนี่ย ที่เกิดขึ้นบ่อยเช่นนะครับหกล้มวิ่งชนกัน ตกจากที่สูงนะครับ มีดบาดเช่นรอยดินสอนั่นเองคัตเตอร์กรรไกรนะครับ แต่พวกกีฬานะครับการออกกำลังกายนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างกันนะครับสำหรับวันนี้ครูให้นักเรียนนะครับทำหน้า 169 ถึง 170 นะครับ2ข้อเองนะครับ2หน้านะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ